เบื้องหลังความเชื่อมั่นของ USANA ไม่ใช่แค่การตลาด หลายคนอาจคิดว่าแบรนด์อาหารเสริมทุกแบรนด์ก็คล้ายๆกัน แต่ความจริงคือมีไม่กี่แบรนด์เท่านั้นที่ขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่แค่การตลาด USANA หนึ่งในนั้นค่ะ เบื้องหลังความสำเร็จไม่ใช่แค่การโฆษณา แต่คือทีมวิจัยที่ทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะดร.ไมรอน เวนซ์ผู้ก่อตั้ง USANA เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับรางวัลระดับโลก อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ อวอร์ด USANA จึงมีทีม R&D ประจำอยู่ในอเมริกา และทีมนักวิทยาศาสตร์กว่า 150 คน ที่คอยพัฒนาสูตร ทดลองวัดผลและปรับปรุง เพราะอาหารเสริมที่ดีไม่ใช่แค่การใส่สารอาหารให้เยอะที่สุด แต่ต้องเลือกชนิดที่เหมาะสม และให้ปริมาณที่ถูกต้อง ทุกสูตรต้องผ่านการวิจัยแบบ Double Blind Study ผ่านการรับรองจากงานวิจัยระดับสากล และมีผลลัพธ์จริงจากผู้ใช้ทั่วโลก ดังนั้นเมื่อคุณเลือก USANA คุณไม่ได้แค่เลือกแบรนด์หนึ่งในตลาด แต่คุณเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีเบื้องหลังเป็นวิทยาศาสตร์ และใส่ใจทุกขั้นตอนอย่างแท้จริงค่ะ